สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหน โอ้นะให้นึกถึงคนที่คุณอยากจะรู้นะว่าเขามองว่าคุณน่ารักตรงไหนอย่างไรมานะแล้วก็เลือกไพ่กันนะเดี๋ยวมีให้เลือกสี่กองกองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่อ่ะก่อนที่จะทำนายกันเนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำของไพ่เล่นด้วยไปเด้ <laughs> หมออยากเล่นด้วย <laughs> เออก็เลยต้องไม่ให้เห็นนะว่าจะได้เลือกได้อย่างแม่นยำที่สุดอ่ะทำสมาธิกันก่อนนะจ๊ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจนะใครที่ยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามออกไปผ่านหว่างคิ้วนะส่งกระแสจิตมาขอดูพลังงานหน่อยว่าเขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงไหน สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปนะคะใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าเขาคิดว่าคุณน่ารักที่ตรงไหนเนาะโอเคใครที่สับสนหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาทำสมาธิใหม่อีกสักครู่หนึ่งนะแล้วก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดหากคุณสับสนนะทำอย่างเงี้ยทำทำสมาธิใหม่นะคะไปประมาณสัก สามสี่ รอบถ้า สามสี่ รอบแล้วยังสับสนให้ฟังทำนายมากมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้นะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สามและสี่นะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนอ่ะขอขอกินน้ำก่อนหมอขอกินน้ำก่อน คอมันแห้ง <laughs> อ่ะ มาลุ้นกันกองที่หนึ่ง มาดูกันว่าเขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงไหนเนาะ โอ้โห คุณเป็นคนที่ดูดีตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ คุณเป็นคนที่อาจจะแต่งตัวเป็นนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะ เสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณแต่งตัวดีไปหมดเลยนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่ดูสวยหล่อน่ารักนะ อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงไหน มองว่าคุณน่ารักตั้งแต่ภายนอกเลยนั่นแหละนะ เออ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดีตั้งแต่ภายนอกอยู่แล้วนะ เออ หน้าตาก็ดูดีนะ แต่งตัวก็ดูดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดูมีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองด้วยนะ คุณเป็นคนดูลึกลับน่าค้นหาเนาะ เออ คุณเป็นคนน่าค้นหา ดูเป็นคนที่ ที่ดูเหมือนกับว่ามีอะไรที่ที่น่าสนใจอ่ะ อืม สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณเป็นเป็นความน่าสนใจในตัวคุณเลยนี่แหละนะ เออ สิ่งที่เขามองว่าคุณน่ารักเนี่ย น่ารักตั้งแต่ภายนอกเลย แต่งตัวก็น่ารักนะ แต่งตัวก็น่ารักนะ แล้วก็ หน้าตาก็น่ารัก <laughs> นะ หน้าตาก็น่ารัก แต่งตัวก็น่ารักนะคะ แล้วก็ยังดูแบบมีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองอีกนะ เออ คุณเป็นคนที่ดู คือถามว่าน่ารักที่ตรงไหน คุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนึกออกปะ เออ คุณเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว ทั้งรูปร่าง หน้าตา นะ หรือแม้กระทั่งการแต่งตรงแต่งตัวของคุณน่ะ ก็ดูน่ารักไปหมดเลยอะ เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแบบว่า มีแสงสว่างในตัวเอง มีออร่า นะ เออ ดูเป็นพลังบวกนะ ใครได้เห็นคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ารัก คือไม่รู้ว่าจะจำกัดคำนิยามความน่ารักของคุณอย่างไร เพราะคุณเป็นคนน่ารักน่ะ เออ ทั้งรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งตัว การวางตัว พลังบวก ความน่ารัก ความร่าเริงสดใสเบิกบาน ความอมยิ้มน้อยๆ ความเรียบร้อยนะ ความโรแมนติก ความอ่อนหวาน ความอ่อนไหว ความอบอุ่นหัวใจ ความ ความใจดีของคุณทุกอย่างมันคือองค์ประกอบที่ทำให้ใครก็รู้สึกว่าคุณน่ารักอ่ะ นี่แหละ ถ้าถามว่าคุณน่ารักตรงไหนต้องบอกว่าคุณน่ารักทุกตรงเลยเนาะ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะ เพราะว่าเขามองว่าคุณน่ารักทุกตรงอะ ตรงไหน ที่คุณน่ารักก็น่ารักทุกตรงนั่นแหละนะ เออ ไม่มีตรงไหนที่คุณไม่ไม่ไม่น่ารักเอาอย่างนี้ดีกว่า ในความรู้สึกของเขาอะหนอ <laughs> ใครรักคำใดอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะ มาดูกันว่าเขามองว่าคุณน่ารักตรงไหน อืม สิ่งที่เขามองว่าคุณน่ารักนะ คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเอง มันไม่เชิงว่าเขามองว่าคุณน่ารักนะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ อืม เพราะว่าคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเอง คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เออ เป็นคนที่ดูคนจากการกระทำมากกว่าคำพูด เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เออ นี่คือเสน่ห์ของคุณแหละนะ ที่เขามองว่าคุณดูดี ดูน่าสนใจ เขาไม่มองว่าคุณน่ารักนะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขามองว่าคุณเป็นคนน่าสนใจ มองว่าเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองมาก มั่นใจในที่นี้คือดีนะ ไม่ใช่มั่นใจแบบดูมันหน้ามันโหนกไม่ใช่นะ <laughs> ดูว่าคุณมั่นใจในตัวเองมาก แล้วมันทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์อ่ะ เออ เสน่ห์ของคุณคือความมั่นใจในตัวเอง อย่างที่บอกไป ถ้าถามว่าเขาว่ามองว่าคุณน่ารักตรงไหน เขาไม่ได้มองว่าคุณน่ารัก เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เลย อืม เสน่ห์ของคุณคือความมั่นใจในตัวเอง เขามองว่าคุณ ความน่ารักของคุณคือ ความน่ารักของคุณเหรอ ในมุมของเขา มันเหมือนเขาไม่ได้มองว่า เขาไม่ได้มองภาพคุณในลักษณะของความน่ารักอะ่ะ เขามองในแง่ของความมีเสน่ห์มากกว่า อืม เพราะฉะนั้นในสายตาของเขา เขาจะมองว่าคุณ คุณมีเสน่ห์ คุณสวย คุณหล่อ จะไม่ได้มองเป็นความน่ารัก เป็นแบบสวยหล่อ อย่างนี้เลย สวยหล่อมีเสน่ห์ แล้วในความรู้สึกหรือมุมมองของเขา เขาอาจจะมองว่าคุณไม่ใช่ ไม่ใช่แนวคิคุอานนเนะ เออ เขาก็เลยอาจจะมองคุณในแง่ของภาพของความสวยหล่อ สวยหล่อเท่ ดูดี มีเสน่ห์ อะไรอย่างเงี้ย มากกว่าความน่ารัก อืม เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เขามองนะ อืม เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า เขาดู เขาดูหลงคุณมากนะ เออ ไม่ได้มองว่าคุณมี ไม่ได้มองว่าคุณน่ารัก แต่มองว่าคุณสวยเลย หล่อเลย เท่เลย ดูดีเลย มีเสน่ห์มากเลย เออ เป็นในลักษณะนั้นมากกว่า อืม ไม่ ไม่เห็นความในสายตาของเขามันไม่ มันไม่เป็นความแบบกุ๊กกิ๊กโนะเนะ เป็นคนที่ดูแบบน่าสนใจอ่ะ น่าค้นหา เออ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขา เขาไม่ได้มองว่าคุณน่ารัก ถ้าถามว่าคุณน่ารักตรงไหน เขาตอบไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาตอบได้ตอนนี้คือคุณสวย หล่อ เท่ ดูดี แล้วก็มีเสน่ห์มาก อันนี้คือความ ความรู้สึกของเขานะ อืม คำว่าน่ารักมันอาจจะไม่ ไม่ ไม่เพียงพอสำหรับตัวคุณ ใน ในความรู้สึกของเขานะ เขาไม่รู้สึก เขารู้สึกว่าความน่ารักมัน มันไม่เพียงพอสำหรับคุณ ต้องเรียกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นความแบบสวยหล่อมีเสน่ห์ น่าหลงไหล น่าหลงรัก อะไรทำนองเนี้ยเนาะ เออ อ่ะ ใครรักน้องนายอยู่ที่นาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ขอกินน้ำอีกสักอึก <laughs> นะ อืม ปิดไว้ก่อน เพราะไม่ได้มีโฆษณา ชิวๆมานะ ดูดวงแบบชิวๆ เหมือนแบบมานั่งคุยกันกับหมอเนี่ยแหละนะ อืม อ่ะ มาถึงกองที่สาม <laughs> มาดูกันนะ ว่าเขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงไหน กองนี้หมอก็เลือกด้วย อยากรู้ <laughs> เอามาลุ้นกัน หนึ่ง สอง สาม ไว้ โอ้ ขี้อ้อนนะเรา <laughs> บอกตัวเองด้วยไหม บอกตัวเองด้วย เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน ภาพมันสื่อ อ่ะ อ่ะ อันนี้ดูได้ อ่ะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวไปอีกช่องทางหนึ่งมัน มันจะไม่ให้เราดู มันจะคิดว่าเป็นภาพแบบลึกซึ้ง ขี้อ้อนนะเรา อืม คุณน่ะมันน่ารักรู้ตัวหรือเปล่า ความน่ารักของคุณคือความขี้อ้อน คุณเป็นคนช่างออดช่างอ้อนนะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจด้วยนะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบแสดงความรัก หรืออาจจะเป็นคนที่ติดสกินชิพนะ ชอบสัมผัส ชอบกอด ชอบจับ ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ และนี่คือความน่ารักของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารักจัง เออ นะเออเพราะว่าคุณช่างอ้อนไงขี้อ้อนรู้สึกยังไงก็แสดงออกแบบนั้นนะ ชอบชมด้วยมะนะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบชมชมว่าสวยจังหล่อจังน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโอ้เสน่ห์ของคุณคือความปากหวานนะปากหวานพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนน่ารักแล้วก็ช่างออดช่างอ้อนแสดงความรักนะเออดูแล take care เอาใจใส่ นี่คือความน่ารักของคุณเลยที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารักจังเลย นะ น่ารักในความน่ารักของคุณนะน่ารักทั้งอากัปกิริยานะ น่ารักนิสัยน่ารักอะพูดง่ายๆคุณเป็นคนนิสัยน่ารักนะเออออดอ้อนช่างเอาอกเอาใจนะแล้วพูดจาดีด้วยพูดจาคำหวานนะหวานหยดย้อยหยาดเยิ้มหยดย้อยอร่อยเหาะนะคะปากหวานพูดจาดีนะมีคะมีขามีครับตลอดเวลามีจ๊ะมีจ๋าตลอดเวลานะเออพูดเพราะน่ะเออทำให้เขารู้สึกว่าโอ๊ยคุณน่ารักจังเลยพูดก็เพราะอ่อนหวานอ่อนโยนและขี้อ้อนด้วยนะโอ้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารักจังเลยนะเออนี่แหละคุณน่ารักตรงเนี้ยเป็นคนพูดจาไพเราะนะออดอ้อนช่างออดอ้อนช่างออดเสาะนะเออนะทำให้เขารู้สึก หลงรักหลงไหลคุณแทบคลั่งนะเพราะว่านอกจากความขี้อ้อนของคุณแล้วเนี่ยคุณมีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองด้วยนะ บางครั้งบางทีคุณก็เข้าหาเขาเวลาคุณเจอเขาเหมือน คุณก็ดูแล take care หรือว่าออดอ้อนเขาเต็มที่แต่พอห่างกันหรือว่า เวลาที่คุณยุ่งๆหรือวุ่นวายอะไรบางอย่างในชีวิตอะคุณก็หายไปเลยเหมือนกันนะคือคุณค่อนข้างที่จะมี มี space อะไม่ได้ติดเขาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบว่ายึดเขาเป็นความสุขอย่างเดียวในชีวิตอะมันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีที่คุณเงียบหายไปทำให้เขาคิดถึงคุณได้เลยหรือคลั่งรักคุณมากได้เลยนะและนี่คือความน่ารักของคุณที่เขามองรู้สึกว่าคุณน่ารักตรงเนี้ยน่ารักในความรักตัวเองมีพลังบวกนะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะพูดจาไพเราะอ่อนหวานแล้วก็ช่องช่องออดช่องอ้อนนะชอบอ้อนนะชอบออเซาะนะคะเออชอบอ้อนอ้อนอะไรอย่างเงี้ยเออและนี่คือ ความน่ารักของคุณนิสัยของคุณนั่นแหละมันน่ารักนะมันก็เลยทำให้เขาตกหลุมรักแล้วก็คลั่งรักคุณสุดๆไปเลยจ้าเออใครแล้วห้องนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่ะต่อมากองที่สามกันบ้างค่ะ มาลุ้นกันนะว่าเขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงไหนอ่ะหนึ่งสองสาม อืม คุณเป็นคนว่าง่ายเนาะ คุณเป็นคนที่แบบ ตามใจอะไม่ค่อยหืออือใดๆเลย เขาต้องการอะไรเขาให้ทำอะไรเขาจะอยาก ให้คุณทำยังไงกับเขาอยากให้รออยากอะไรคุณทำได้หมด นี่คือความน่ารักของคุณในความรู้สึกของเขานะ คุณน่ารักตรงที่คุณ คุณยอม นี่คือความน่ารักของคุณคุณยอมทุกอย่างเพื่อเขา ความน่ารักของคุณคือคุณรักเขามากนั่นแหละเออเพราะคุณรักเขามากคุณจึงยอมให้เขาทุกอย่างหรือยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารัก อืม คุณไม่ ไม่ต่อต้านไม่ฝืนไม่แบบเอาแต่ใจอ่ะอืมนี่คือความน่ารักของคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่าเออ ต้องยอมจริงๆต้องยอมจริงๆกับคนคนนี้ ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเขาอ่ะ อืมนี่คือความน่ารักของคุณเลยที่เขารู้สึกว่าเออคุณน่ารักอ่ะ นะความน่ารักของคุณมันเป็น มันเป็นจิตใจที่ดีงามของคุณนั่นแหละอืม จิตใจที่ดีงามของคุณ คือความน่ารักของคุณที่เขามองเห็น เขามองว่าคุณน่ารักที่จิตใจ ใจคุณมันดีใจคุณมันน่ารักจิตใจคุณมันดีจิตใจคุณมันน่ารัก คุณมักจะยอม คนอื่นเสมอทำเพื่อผู้อื่นเสมอแม้ตัวเองจะต้องเจ็บปวดหรือแม้ตัวเองจะต้อง มีความทุกข์อ่ะหรือไม่สบายใจอ่ะคุณก็ยังยอมทำเพื่อผู้อื่น ยอมให้คนอื่นมีความสุขเสียสละเพื่อคนอื่นเสียสละเพื่อเขา เสียเสียสละเพื่อทุกคนเลยอ่ะนี่คือความน่ารัก ในตัวคุณที่เขามองเห็น เขามองว่าคุณน่ารักที่ตรงจิตใจของคุณนี่แหละจิตใจของคุณมันช่างประเสริฐอ่ะจิตใจของคุณมันดีงามมากนะเออมันก็เลยทำให้คุณอ่ะเป็นคนที่น่ารักมากในสายตาของเขา เนาะน่ารักเพราะความใจดีน่ารักเพราะความมีน้ำใจน่ารักเพราะความ เอ่อ เพราะความ อ่อนโยนอ่ะน่ารักเพราะความใจดีของคุณนั่นแหละอืมเพราะคุณทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะหรือว่าทุ่มเทนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะหรือเป็นคนที่ทำแบบเหมือนทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลายอมทั้งๆที่ตัวเองเจ็บปวดไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือตัวเองจะทุกข์ก็แล้วแต่ก็ยังยอมอ่ะ ยอมเพื่อให้ให้คนอื่นมีความสุขยอมเพื่อไม่ให้คนอื่นคิดมากไม่ให้ตัวคนอื่นกังวลใจไม่ให้ตัวคนอื่นเครียดอ่ะ เนี่ย เนี่ยคือความน่ารักที่เขาเห็นอืมสิ่งที่เขามองสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณน่ารัก เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงที่คุณเป็นคนที่ ยอมเพื่อผู้อื่น หรือใจดีนะ หรือแบบเป็นคนว่าง่ายอ่ะพูดง่ายๆ อืม เป็นคนว่าง่าย ให้ทำอะไรก็ทำ บอกอะไร บอกอะไรก็เชื่อ บอกอะไรก็ทำตามนะ เออ แล้วก็ไม่อิดออด แล้วก็พยายามเข้าใจเขาด้วยอะไรเงี้ย นี่คือความน่ารักของคุณแหละ ที่เขารู้สึกว่า เออ คุณน่ารักจังเลยเนาะ เออ น่ารักตรงนี้นี่แหละนะ เออ เขารักคุณก็ตรงนี้นี่แหละ ที่คุณยอมเขานี่แหละนะ ไม่ว่าเขาจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณก็ ก็ยอมหมดอะ เออ แล้วก็พยายามที่จะแบบ พยายามที่จะแบบ ทำตามอะ เออ แม้ว่าจะบางครั้งบางที มันอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจบ้าง มันอาจจะทำให้คุณเศร้าบ้าง มันอาจจะทำให้คุณทุกข์บ้าง มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก เสียใจบ้างอะ แต่ว่าคุณก็ยังยอมทำเพื่อเขา เออ มันก็เลยทำให้คนเขารู้สึกว่า เออ คุณน่ารักจังเลยเนาะ คุณเป็นคนดีจังเลยเนาะ คุณแบบ ว่าง่ายจังเลย ไม่ทำ ไม่เคยทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องมากดดันหรือเครียดกับอะไรเลยอะ อืม นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณที่รู้สึกว่านี่คือจุดความน่ารักของคุณที่เขามองเห็นนั่นเองเนาะ โอเค ใครข้างในข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ใครที่อยากจะมี topic อื่นๆที่อยากให้ทำเนาะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หมอจะได้แบบหยิบ topic ของทุกคนเนาะ มาลองทำดู มาทำเป็น Pick a Card ดูนะคะ จะได้เอ่อเป็นแนวทางเนาะ หรือ guideline นะคะ ในการใช้ชีวิตให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เออสำหรับไปวันนี้เนาะ ไปแล้วแล้วจริงๆ ไปแล้วจริงๆแล้วนะ <laughs> นะ ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย